สวัสดีค่ะ แตงกวานะคะ พิญญาเนตรอังสุวรรณค่ะ รับบทเป็นคีราพัฒน์นะคะ หรือว่าคุณควีนค่ะ ค่ะก็ วันนั้นเป็นวันที่พี่เหนือติดต่อมาเองเลย ทัก ไอ จี มาเองเลยค่ะว่าแตงกวาแบบสนใจมา cast อันนี้อันนี้อันนี้ไหมใช่ แล้วตอนนั้นเราตื่นเต้น เราขอเวลาไปแบบไปคิดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราได้ไป search หาข้อมูลพี่เขามาว่า เออเขาเคยมีผลงานการแสดงของทางช่องเจ็ดมาก่อน แล้วก็มีคุณแม่เป็น นักแสดงรุ่นใหญ่ของ ทางช่องเจ็ดด้วย ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนั้นหนูไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย หนูตอบแบบได้ค่ะ เอาค่ะ หนูเดี๋ยวหนูไป cast เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คุยกับทางหลังบ้านในเรื่องการมา cast ต่อ ใช่ค่ะ ไม่เคยเล่นซีรีส์หรือเล่นละครอะไรมาก่อนเลยค่ะส่วนมากจะเป็นการถ่ายแบบเป็นแบบภาพนิ่ง เป็นวิดีโอไม่ได้พูดเป็น dialogue ที่ยาวขนาดนี้ ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยก็ ใหม่เลยใหม่กับสำหรับวงการนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นมากแบบว่าเขาเราจะไม่ได้เห็นบทบทของ ซีรีส์เรื่องนี้มาก่อน เราต้องมานั่งอ่านตอนที่เราจะเข้าไป cast ตัวต่อตัวเขา ก็ระหว่างที่เรารอในการรอที่เขาจะแบบติดต่อมา cast ก็เกือบประมาณเกือบประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะ หลังจากที่เราตอบตกลงไปก็รอให้เขาทักมาตลอดแล้วก็แบบตื่นเต้นมาก คืออยากลองทำอะไรใหม่ ๆ ด้วย แบบว่าหาอะไรที่เข้ากับตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ จนมาได้เจอบทนี้ character นี้ก็รู้สึกว่ายิ่งพอมารู้ว่าเราได้เล่นกับพี่เหนือ ก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบดีเลยแบบเราเป็นคนที่เอ็นดู แล้วก็แบบชอบผู้หญิงสวยๆอยู่แล้วใช่ เรารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราได้เล่นเป็นยูริแล้วก็ได้เล่นคู่กับพี่เหนือด้วยใช่ ในบทเหมือนจะเป็นคุณควีนน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ได้แหละ แต่ชีวิตจริงหนูตอนนี้หนูอายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อยู่ปีสี่ค่ะตอนนี้ ใช่ แล้วก็การปรับ character ได้มีการได้ไปเรียน ใช่ เรียน acting แบบค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็ได้มา คุยกับพี่เหนือแบบว่าคอยมาซ้อมบทกับพี่เหนือนานแบบค่อนข้างนานเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ปรับ look ปรับ character เวลาเข้ากองจะได้ทำงานได้อย่างแบบราบรื่นใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบทำไมเราคุยกันได้ง่ายจังเลยแบบว่า เราคุยแล้วเราเข้าใจเราไม่ต้องแบบพูดอ้อมนู่นอ้อมนี่พูดปุ๊บพี่เหนือรับฟัง แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรในกองอะไรเงี้ยแบบว่าแต่หนูรู้สึกว่าหนูพูดคำนี้ไม่เข้าปากเลยพี่เหนือหนูหนูทำยังไงดีคะอะไรเงี้ยพี่เหนือก็แบบคอยแก้คอยแบบว่าแนะนำให้ว่าแบบเป็นยังไง คือเราแบบ หาตรงกลางระหว่างกันเพื่อที่จะทำงานด้วยกันได้อย่างแบบสมบูรณ์ที่สุดใช่ ค่ะก็กดดันมากๆค่ะ ก็ไม่ได้กดดันแค่กับช่องอย่างเดียวก็กดดันกับโปรเจกต์ซีรีส์ของพี่เหนือ คือเป็นโปรเจกต์แรกของพี่เหนือที่เป็นผู้จัดด้วยเป็นนักแสดงด้วยเราแบบว่าได้รับแบบภารกิจใหญ่เลย ใช่แบบต้องแบบ หนูเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ยิ่งพอได้มารู้ว่าได้ on ที่ทางช่องเจ็ดด้วยคือแบบทุกอย่างมันแบบมันเกินแบบเกินฝันเกินคาดหนูไปมากคือ จากทางช่องเจ็ดเราได้ดูมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว แล้วแบบไม่คิดว่าตัวเองได้จะได้มาอยู่บนหน้าจอของช่องเจ็ดด้วย ก็ขอบคุณโอกาสนี้มากๆ แล้วก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ Feedback คนใกล้ตัวก็จากพูดจากทางบ้านก่อนเลยละกัน ก็เป็นคนพิษณุโลกนะคะ จากทางบ้านก็คือใครที่อยู่บนหน้าจออ่ะเขาก็แบบตื่นเต้นไปหมดแบบอุ้ยคนนู้นแบบเนี่ยลูกหลานนะ เป็นดารานะอย่างนี้อย่างนี้ก็แบบดีใจอ่ะแบบชอบคือบ้านเราคือแบบเปิดเปิดทีวีดูหลังแบบตอนเย็นกลับมาเปิดทีวีดูอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้บนทีวีมันจะมีหน้าเราอยู่ตรงนั้นคือแบบดีใจอ่ะจะร้องไห้ ปิดหมู่บ้านเลยค่ะ คือดีใจมากแบบโอ้ยแบบภูมิใจแบบจริง ๆที่ที่แบบกล้าที่จะรับโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้มาร่วมทำกับพี่เหนือ ดีใจที่ตัวเองแบบข้าม safe zone ตัวเองออกมาหนูรู้สึกว่าการมี partner การมีพี่เหนืออยู่คู่กันคือ ได้เป็นทั้งพี่สาวเป็นทั้งเพื่อน เป็นแบบคนรู้ใจคือมีปัญหาอะไรหนูปรึกษาพี่เหนือตลอดเราคุยด้วยกันตลอดเหมือน คือจริง ๆ มันมันแบบโอเคมากๆแล้วที่แบบได้อยู่ด้วยกันตรงนี้ใช่คือไม่ได้กังวลเรื่องอื่นอะไรเลย เพราะว่าพี่เหนือคือคนหนึ่งที่เราไว้ใจแล้วก็แบบสบายใจมากๆที่เราอยู่กับเขาเป็น safe zone หนึ่งของเราเลยจริง ๆ ใช่ค่ะ คือนับว่าทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเม็ดจริง ๆ คือพี่เหนือเป็นคนที่แบบรับฟังทุกอย่าง แล้วก็คือบางทีเราแบบว่าไม่รู้แบบเราเครียดกับบท หรือว่าเราเครียดกับที่บ้าน เครียดกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ย พี่เหนือจะคอยแบบ คือบางทีเขาก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาเราได้ทุกเรื่อง แต่เขาจะเป็นผู้ฟังที่ดีให้เราด้วย ใช่พี่เหนือน่ารักมากๆจริงๆค่ะ ดีใจมาก ต่างกันมาก ตอนแรกหนูคิดว่าพี่เหนือ คือเขาแบบเป็นลูกเอ่อดารา แล้วเขาก็เป็นดาราด้วยหนูคิดว่าเขาอาจจะถือตัวนิดนึง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมาคุยเล่นอะไรกับเราเท่าไหร่ เขาน่าจะมีแบบเว้นระยะเราด้วยอะไรอย่างนี้แบบ อ๋อแตงกวามาทำงานก็คือมาทำงาน แต่พอได้เข้ามาอยู่ด้วยจริง ๆ คือไม่ใช่เลย เราเป็น partner เป็นคู่ด้วยกันที่ดีมากๆ แบบว่าคุยกันทุกเรื่องทุกอย่าง พาไปกิน พาไปเที่ยว คือ รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้เจอพี่เหนือแล้วก็ทุกอย่างมันไม่ไม่กดดันเลย ใช่ ภาพนั้นอาจจะเป็นภาพที่ทุกคนเห็น แต่ภาพจากคนใกล้ตัวเห็นคือพี่เหนือก็คือชาวเราอะชาวบ้านเราเลยอะคือไปกองทุกวันแล้วใส่ชุดนอน ใส่ชุดนอนไปใส่ชุดนอนไปกอง ถ้าสมมติว่าไม่มีงานนะใส่เสื้อยืดอยู่บ้าน ล้างหน้าลงมาหาเลย แตงกวาไป เดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรกินไปเซเว่นนี่สบายสบายนั่งกินน้ำพริก นั่งกินแบบ แล้วเมนูหนึ่งที่หนูกับพี่เหนือกินบ่อยมากคือ ข้าวไข่เจียว ใครบอกหนูกับพี่เหนือกินยากไม่ใช่เลย กินกันง่ายแบบ กินแค่ข้าวไข่เจียวอะอยู่ในกองอ่ะขอแค่ข้าวไข่เจียวคือกินได้เลย พี่เหนือน่ารักมากเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย คือไม่ใช่เหมือนที่ทุกคนคิดแน่นอน คือหนูมองเห็นเขาจากภายนอกใช่ไหมแต่หนูไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเขาแบบเป็นยังไงบ้างแต่คือจากที่เราเห็นเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเป็นผู้จัดอ่ะเขาจะค่อนข้างซีเรียสมาก เขาจะเคร่งมากแบบทุกอย่างเขาจะคอยเช็คคอยดู detail ทุกอย่างทุกอย่างต้องเป๊ะเพราะว่ามันเป็นแบบ มันพลาดไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้จริงๆแบบอยากให้มันไปได้ถึงจุดหมายของเขาจริงๆแต่พอมา part การแสดงเราต้องเล่นคู่กันทุกอย่างมันกลายเป็นแบบว่าอ่ะเราคุยแลกเปลี่ยนกันพี่เหนือ หนูเล่นประมาณเนี้ยมันแบบโอเคไหมพี่เหนือแบบเข้าแบบอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมคือเราคุยกันแล้วเราแบบแลกเปลี่ยนกันในการเข้าในตัวละครแบบว่าเวลาเข้ากองอ่ะทุกอย่างมันจะราบรื่นมากๆแล้วก็แบบ ไม่ต้อง take บ่อย เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้อง take บ่อยเท่าไหร่ใช่ พี่เหนือบอกตลอดว่าแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆแบบแต่พี่เหนือคือตั้งใจมากๆที่จะทำ ใช่ ก็ ก็ตอนที่มีคิวหนึ่งที่พี่เหนือไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยใช่ไหมจะเป็นคิวหนูทั้งวันเลยแต่พี่เหนือก็มานั่งดู ในบทบาทของผู้จัดและ partner ใช่ก็จะคอยบอกแตงกวาเดี๋ยวแตงกวาเนี่ยจะประมาณนี้ประมาณนี้นะแบบประมาณนี้แบบไหวไหมแตงกวาได้ไหมตรงนี้โอเคไหมใช่ยิ่งถ้าเป็นฉาก love scene คือพี่เหนือจะคอยถามตลอดเลยว่า ถ้าไปถึงได้สุดขั้นนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะแบบอยากให้มันแบบมันออกมาดีที่สุดใช่แบบเราไหวตรงไหนได้ตรงไหนก็คือแจ้งได้เลยบอกได้เลยน่ารักมาก หนูหนูไม่ติดอะไรเลยนะคะเพราะว่ามัน จริงๆภาพที่ออกมาของทางช่องก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งตามที่ เอ่อที่เขาวางเอาไว้แต่ใน uncut ก็คือเราคือแบบ ทำได้ทำแบบเต็มที่ได้เลยแบบอยากให้มัน ใกล้เคียงกับตัวนิยายมากที่สุดเพราะในตัวนิยายคือรสนิยมของคุณควีนก็จะเป็นแบบว่าดุเดือดในแบบว่าในเรื่องของ love scene ใช่อยากให้มันแบบตรงที่สุดเพราะว่าทุกคนที่เขาอ่านนิยายมาเขาก็แบบรอดูฉาก love scene ด้วยใช่ค่ะ เขินเขินทุกรอบเลยอ่ะหนูเขินทุกรอบเลยจริงๆฉาก love scene เป็นอะไรที่ ถ่ายนานมากเพราะว่ามันเก็บหลายช็อตเก็บแบบ detail อะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่าคือแบบเล่นแต่ละรอบอะเขินทุกรอบเลยอะตอนนี้ก็ยังเขินอยู่ถ้าสมมติว่าหนูได้กลับไปดูนะหนูก็ยังเขินอีกอยู่ดีมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือ จูบจริง จูบจริงจับจริงเจ็บจริง ไปรอดูกันนะคะ เขินทั้งคู่พอ พอมันจะเป็นอย่างนี้อะพอจูบจูบเสร็จปุ๊บ cut อย่างนี้เลยแล้วหนูกับพี่เหนือจะเป็นคนแบบวิ่งวิ่งไปดูหน้ามอนิเตอร์ว่าแบบภาพเป็นยังไงแล้วก็กลับไปยืนไปยืนกรี๊ดตรงนั้นอีกรอบนึงไม่เคยแบบคือมันเขินตลอดเลยอะแบบไปดูไปดูอีกรอบก็เขินอีกรอบ เล่นตรงนั้นก็เขิน มันเขินหน้าแบบจูบจูบกับผู้หญิงอะโอ๊ยเขาน่ารักอะ เต็มที่ทำได้แล้วก็ คือมันจะมีแบบเขาเรียกว่ามี safe safe zone แล้วก็มีมี safe อยู่ใช่ มันมันสามารถทำได้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้อยู่ค่ะใช่ ก็ตอนอยู่ในกองก็คืออย่างที่พี่เขาบอกเลยว่าแบบเราจะตัวติดกันมาก เก้าอี้อ่ะมีอยู่ห้าหกตัว นั่งเกาะกันอยู่สองคนเหมือนแบบเหมือนเป็น feel แบบเราเติมพลังกันอ่ะ เวลาเราอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบคอยปรึกษาเพื่อนอยู่กับเพื่อน แต่พอเป็นพี่เหนือก็จะเป็น feel คล้ายๆกันแบบ เป็น safe zone ให้กัน เติมพลังให้แก่กัน ใช่ แล้วก็แบบไปไหนก็กินข้าวกินด้วยกันไปเข้าห้องน้ำก็พาไป เพราะแบบเราก็จะคอยดูแลแบบความ safe อะไรเสื้อผ้าอะไรให้พี่เขาด้วยใช่ สบายใจแบบโชคดีมากๆที่ได้เจอพี่เหนือแล้วก็แบบเจอแบบ คนที่แบบเข้าใจแล้วก็แบบสบายใจมากขนาดนี้ ตอนนี้ยังไม่มีด้อมเลยค่ะ ก็อยากจะให้แฟนๆช่วยกันตั้งชื่อด้อมด้วยนะคะ วันที่ ห้า ตุลาคมสี่ทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรฝากติดตามในช่องทางของบริษัทแสงเหนือนะคะ เดี๋ยวเขาจะแจ้งรายละเอียดงานให้อีกทีนึงค่ะ